เรื่องของเวรกรรมบาปบุญเรื่องนี้เป็นเรื่องของลุงเหรียญครับ ลุงเหรียญนี่แกเป็นบ้าไปแล้วหรือยังไงเนี่ยคนที่เห็นเขาก็ว่ากันอย่างนั้น ไม่มีใครคิดว่าแกจะเอามีดไล่ฟันคน มีดขอถางป่าด้ามยาวเป็นวาเลยแกวิ่งแล้วก็หัวซ้ายทีขวาทีเฉียดเฉียวหลังคนที่กำลังวิ่งหนีสุดชีวิต มีเสียงกรีดร้องของพวกผู้หญิงที่เห็นเหตุการณ์บางคนยังตกตะลึงร้องไม่ออกบางคนได้แต่อ้าปากค้าง คนที่หนีตายไม่ใช่คนอื่นคนไกลก็ป้าหน่อยเมียแกแหละ ลุงเหรียญร้องตะโกนไปตลอดทางเรียกให้ป้าหน่อยหยุดอย่าหนีอย่าหนียอมไม่ฟันซะดีๆข้างฝ่ายป้าหน่อยก็ร้องลั่นขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครกล้าขวางลุงเหรียญแม้แต่คนเดียว ไม่ว่าใครก็กลัวสีหน้าท่าทางที่แกกำลังบ้าเลือดอย่างหนัก ผัวเมียคู่นี้ไม่ใช่อยู่ในวัยหนุ่มสาวกันแล้วล่วงเลยวัยนั้นมาจนกระทั่งวัยกลางคนก็กำลังจะลาจากไปแล้วด้วย ลุงเหรียญนะผมหงอกเข้าไปตั้งครึ่งหัวแล้ว ส่วนป้าหน่อยอายุอ่อนกว่าลุงเหรียญหลายปีก็เลยยังแลดูไม่แก่เท่าลุงเหรียญ อีกทั้งไม่ได้ทำงานกรากรำอย่างลุงเหรียญด้วย ลุงเหรียญทำสวนส่วนป้าหน่อยทำงานที่โรงงาน ทำงานในร่มตลอดวันขณะที่ลุงเหรียญต้องตากแดดตากลม มีลูกเต้าด้วยกันสองคนคนโตเป็นผู้ชายเรียนจบทำงานแล้วคนเล็กเป็นผู้หญิง เรียนจบมาหมาดๆกำลังหางานทำวันนี้ไม่อยู่บ้านไปพักอยู่กับพี่ชายที่กรุงเทพเพื่อหางานแล้วก็รองานอยู่ที่โน่นเลย ป้าหน่อยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เรียกได้ว่าหน้าตาดีแม้ว่าขณะนี้วัยสาวใหญ่เข้ามาเยือน แต่ก็ยังแลดูดีมีเสน่ห์อยู่ค่อนข้างมากทำงานอยู่ที่โรงงานก็มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มาเกี่ยวพาราสีอยู่ไม่ได้ขาด ลุงเหรียญได้ยินข่าวนี้จากปากของคนงานเล่าให้แกฟังแกก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าแกเชื่อว่าเมียของแกไม่มีวันจะใจวอกแวกเอ็นเอียงไปหาใครนอกเสียจากตัวแกเพียงคนเดียวเท่านั้น แกไม่เคยถามเมียเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่บางทีเมียก็เล่าให้ฟังบ้างแล้วก็หัวเราะขำขันกันไปตามประสา คนที่อยู่กันมานานจนกระทั่งรู้ใจกันเป็นอย่างดีแล้ว วันเวลามันก็ผ่านผันไปวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่า ลุงเหรียญไม่รู้เลยว่าที่โรงงานมีอะไรเกิดขึ้นกับเมียของแกบ้างแกก็ยังนึกว่ามันเหมือนเดิม จนวันหนึ่งแกบังเอิญผ่านไปทางโรงงานก็แวะรับเมียซะหน่อยวันนี้ไปซื้อของผ่านมาพอดี คนงานเขาออกกะกันเมียแกก็อยู่กะนี่แหละ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณบ่ายๆใกล้ๆเย็นแล้ว คนงานก็หลั่งไหลออกมาจากประตูใหญ่หน้าโรงงาน แกมองหาเมียเดี๋ยวก็คงจะออกมา ป้าหน่อยออกมาจริงๆแต่ไม่ได้มาลำพังคนเดียวเดินหัวเราะมากับใครคนหนึ่ง แถมคนที่เดินมาด้วยกันนะไม่ใช่ผู้หญิงแต่ว่าเป็นผู้ชายไม่หนุ่มแล้ว น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับเมียนั่นแหละ ลุงเหรียญเฝ้าดูอยู่เงียบๆเห็นเมียกับคนนั้นเขาไปด้วยกันด้วยมอเตอร์ไซค์ของไอ้หมอนั่นนะขับตรงไปทางตัวจังหวัด แกอยู่เฉยไม่ได้แล้วรีบบึ่งตามไปดูให้รู้แน่ว่าอะไรเป็นอะไร ก็ได้รู้เห็นสมใจแกก็ไม่เคยนึกเลยว่าเมียแกจะเป็นอย่างนั้น นั่นเพราะว่ามอเตอร์ไซค์คันนั้นมันเลี้ยวเข้าโรงแรมไปดื้อๆแกตามเข้าไปแต่ดันหาไม่เจอว่าหายไปในช่องไหน ก็เลยต้องดักรออยู่หน้าโรงแรมให้ออกมาเอง มีมือถือแต่ก็ไม่โทรไม่อยากให้รู้ตัวต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาสดๆเลย แต่ด้วยความโมโหสุดขีดก็ขับรถกลับไปบ้านก่อนไปเอาอาวุธ ไม่มีปืนนะมีแต่มีดเท่านั้นก็เอามาด้วย มาดักรออยู่นานหลายชั่วโมงไม่เห็นเมียออกมาสักที ก็เลยเข้าไปดูในโรงแรมก็ไม่รู้อีกว่าเขาอยู่กันห้องไหนหรือว่ากลับไปแล้ว ตัดสินใจใช้โทรศัพท์แต่เมียไม่รับทำยังไงก็ไม่รับหนักเข้าปิดเครื่องนี่ดื้อๆเลย รีบกลับไปบ้านแต่ก็ไม่เจอเมีย วุ่นวายใจกันใหญ่ว่าเขาออกกันมาแล้วหรือว่าอยู่ในนั้น หรือว่าพากันไปหาความสำราญที่ไหนต่อไปอีก กลับบ้านรอเมียอยู่อย่างกระวนกระวายก็ไม่กลับมามืดค่ำดึกดื่นก็ไม่กลับ รออยู่ทั้งคืนก็ไม่เห็นโทรศัพท์ก็ไม่รับ โทรถามญาติเมียก็ไม่มีใครเจอตัว เช้านั่นแหละถึงได้กลับมาอ้างว่าระหว่างทางกลับบ้านเกิดเป็นลมแล้วก็ไปฟื้นอีกทีที่โรงพยาบาลไม่รู้ใครพาไปส่ง แล้วโทรศัพท์ก็ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เพิ่งจะได้คืนก่อนจะออกมา ลุงเหรียญก็เลยบอกไปว่าแกเห็นหมดแล้วว่าอะไรเป็นอะไรป้าหน่อยตกใจหน้าเสียได้รีบไปอาบน้ำบอกจะไปทำงานแล้ว แต่ลุงเหรียญไม่ยอมให้เมียทำอย่างนั้นหันไปคว้ามีดมาถือ เมียเห็นอย่างนั้นก็รู้ว่าจะเจออะไรรีบเผ่นออกจากบ้าน ลุงเหรียญก็ตามติดไล่ฟันบุดหวิด บุดหวิดอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าวิ่งไล่กันไปตามถนนป้าหน่อยไปสะดุดอะไรเขาก็ไม่รู้ อาจจะเป็นขาของตัวเองล้มคว่ำลงไปลุงเหรียญโดดฟันสุดแรงเกิด ชับเดียวป้าหน่อยกรีดร้องสุดเสียงได้คำเดียวเท่านั้นเลือดทะลักออกมาจากต้นคอร่างก็ชักกระตุก ปรากฏว่าป้าหน่อยไม่รอดโดนฟันซ้ำอีกจนร่างเละเลือดไหลนองแดงฉานกองอยู่ตรงนั้น ป้าหน่อยตายลุงเหรียญติดคุก แกติดตารางใช้กรรมอยู่หลายปีพอออกมาแกก็ไม่พูดไม่จากับใครเปลี่ยนเป็นอีกคน เงียบขรึมน่ากลัว มีแต่คนกลัวแกทั้งนั้นไม่มีใครกล้าไปยุ่งด้วย แกอยู่บ้านคนเดียวกินอยู่คนเดียว ลูกๆไม่กลับมาเยี่ยมพ่อปล่อยให้แกอยู่ตัวเองของแกต่อไป ญาติพี่น้องก็ไม่มีใครข้องแวะด้วย แกชอบคำรามหึ่มหึ่มเวลาไม่พอใจอะไรสักอย่างหรือไม่พอใจใครสักคน แต่แกไม่พูดออกมาดูท่าทางใจคอแกก็คงจะเหี้ยมโหดอยู่ไม่ใช่น้อยทีเดียว ในวัยชรานั้นแกขลุกอยู่แต่ที่บ้านของแกที่สวนของแก นานๆจะออกจากบ้านไปซื้อของมากินมาใช้ เงินทองแกเอามาจากไหนเขาคิดกันว่าคงจะเป็นเงินที่แกเก็บออมเอาไว้ตั้งแต่ครั้งก่อนโน้น มันคงจะยังเหลืออยู่บ้างส่วนที่ว่าลูกๆจะเอามาให้นั้นคงเป็นไปไม่ได้พวกลูกๆของแกโกรธมากที่แกไปฆ่าแม่ของพวกเขาตาย สิ่งที่ลุงเหรียญทำอยู่เป็นประจำก็คือแกไปที่วัด เอาของไปใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำที่วัดนั้นแกนั่งคนเดียวห่างจากคนอื่น ทางท้ายๆศาลาพระมาก็พนมมือท่าทางมุ่งมั่นจิตใจมั่นคง ไม่มีใครถามว่า แกใส่ บาตรทำบุญให้ใครแต่ว่าเขาเชื่อกันว่าแกคงจะกรวดน้ำไปให้ดวงวิญญาณของป้าหน่อย แล้วก็หลายปีในคุกคงจะทำให้แกสำนึกผิดคิดได้แล้วว่าไม่น่าทำอย่างนั้น เรื่องนี้ได้แต่เดากันไปไม่มีใครล่วงรู้ความจริง อยู่มาวันหนึ่งแกไปวัดตอนกลางวันหายเข้าไปในกุฏิสมภาร เขาว่าแกไปหาท่านสมภารเพราะแกอยากจะบวช แต่บางคนก็ว่าแกคงจะเอาอะไรไปถวายอีกคนว่าแกคงจะยกที่ดินให้เป็นของวัด จนมีคนอยากจะรู้ทนไม่ไหวไปถามท่านสมภาร ท่านก็เล่าว่าลุงเหรียญไปหาด้วยเรื่องที่แกอยากจะอยู่วัดแต่ว่าไม่อยากบวช จะได้คอยปรนนิบัติรับใช้พระเณรในวัด สมภารก็ว่าเป็นเรื่องดีแล้วที่อยากจะทำอย่างนั้นก็อนุญาตให้กินนอนที่วัดได้เลย ท่านถามแกว่าจะมาเมื่อไหร่แกก็บอกว่าพร้อมแล้วก็จะมาทันที นับจากวันนั้นจนผ่านแรมเดือนไปแล้วแกก็ยังไม่โผล่ไปหาสมภาร แต่ก็ยังไปวัดทำบุญวันพระอยู่เป็นประจำจนอยู่มาวันหนึ่งลุงเหรียญก็ไปหาสมภารไปบอกว่าแกไม่มาอยู่วัดแล้วล่ะ แกคิดว่าไม่ควรทำอย่างนั้นคนเขาจะหาว่ามาอาศัยวัดกิน สมภารก็ไม่ได้ว่าอะไรแกก็เลยกลับ ต่อมาแกก็บอกขายที่ดินแปลงหนึ่งติดกับสวนเนื้อที่3 ไร่กว่า มีคนสนใจกันหลายคนแต่ไม่กล้าต่อราคาจนกระทั่งมีคนหนึ่งที่ใจกล้า ไปติดต่อกับแกถามว่าราคานี้ลดได้บ้างไหมแกก็บอกไม่ลดอีกแล้วคนนั้นอยากได้ก็เลยตกลงซื้อขายกันไปโอนกันเรียบร้อย แกได้เงินเอาไว้ใช้เอาไว้ทำบุญบริจาคให้วัดสมทบทุนสร้างหอระฆัง หลังจากได้ทำบุญแล้วชาวบ้านก็เห็นว่าแกมีความสุขดีหน้าตาไม่เคร่งเครียดเหมือนแต่ก่อน ก็มีคนชวนแกคุยถามเรื่องทำบุญแกก็บอกว่าทำบุญไป100,000แต่คนถามก็ไม่กล้าถามต่อว่าทำบุญให้ป้าหน่อยใช่หรือเปล่า แม้ไม่ได้ถามแต่เขาก็คิดกันว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น มีคนรู้ว่าแกเก็บเงินไว้ที่บ้านไม่ได้เอาไปฝากธนาคาร ก็มาขึ้นบ้านแกตอนกลางวันที่แกไปทำบุญที่วัด วันนั้นวันพระแกกลับมาก็เจอร่องรอยข้าวของกระจุยกระจายแกก็หาตัวคนทำ แกถามเพื่อนบ้านว่าเห็นใครมาขึ้นบ้านแก ไม่มีใครเห็นสักคนเพื่อนบ้านถามว่ามันได้อะไรไปบ้างแกก็บอกมันไม่ได้อะไรไป แกโมโหมากเลยตะโกนลั่นบ้านตอนกลางดึกนะอย่าให้กูรู้ว่าใครนะกูฟันคอขาดเลยจริงๆด้วย พอวันรุ่งขึ้นแกก็ไปซื้อมีดถางป่ามา ลับใหม่เสียงดังกรากกรากให้มันคมกริบ แล้วก็บอกเพื่อนบ้านว่าแกไปซื้อมีดมาใหม่แล้วเตรียมไว้ฟันคอไอ้คนที่จะมาขึ้นบ้านแกอีก แล้วถ้ารู้ว่าไอ้คนที่ขึ้นไปแล้วนะเป็นใครแกก็จะฟันให้คอขาดแต่ติดคุกก็ติดเถอะติดคุกตอนแก่เฒ่าให้ตายคาคุกก็ดีเหมือนกัน ก็เลยลือกันเพิ่มเติมอีกว่าแกไม่ได้มีแต่มีดถางป่าด้ามยาว แกยังแอบซื้อปืนเถื่อนมาเก็บไว้ที่บ้านด้วยรอให้ไอ้คนที่คิดจะมาเอาของแกมาเยือน ข่าวนี้แพร่ออกไปก็ทำให้ไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับแกเกรงกันไปหมด อีกอย่างตอนหลังเขาว่าแกเอาเงินไปฝากธนาคารไว้หมดแล้วเพราะแกเข้าเมืองเป็นช่วงๆมีคนเห็นแกในธนาคารเขาว่าแกไปเบิกเงินเอามาใช้ไปทีแกก็ซื้อข้าวของมาเยอะทำให้แกไม่ต้องไปซื้อของที่ร้านค้าในหมู่บ้าน ตกกลางคืนแกมักจะด่าไอ้คนที่ขึ้นบ้านแกดูแกจะผูกใจเจ็บมือดีคนนั้นซะจริงๆเลย แกไม่เคยบอกใครว่าแกสงสัยใคร แต่ก็มีคนพูดกันว่าแกคงสงสัยญาติพี่น้องข้างเมียจะเป็นตัวการหรือว่ารู้เห็นในเรื่องนี้ แต่มันก็อาจจะคิดกันไปเองก็ได้แล้วก็ไม่แน่อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็อาจจะเป็นไปได้อีกเหมือนกัน วันดีคืนดีแกก็ตะโกนด่าคนร้ายหลายคืนด้วยกัน ช่วงหลังๆนี่ยิ่งถี่มากขึ้นเพียงแต่แกไม่ได้ออกชื่อใครเลย ในที่สุดคืนหนึ่งฉากชีวิตของลุงเหรียญก็ถูกปิดลง มีคนดอดมาฆ่าแกเสียตายในกลางดึกคืนฝนตกเอามีดที่แกซื้อมาลับคมกริบนั่นแหละฟันซะคอขาดกระเด็นเลย ทิ้งศพเอาไว้กลางบ้านเลือดนี่นองไปหมด แต่ฆาตกรไม่ได้ทิ้งหลักฐานอะไรเอาไว้เลยแม้แต่ข้าวของก็ไม่โดนรื้อค้น ตำรวจสงสัยญาติข้างเมียของแกแต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรเรียกไปสอบแล้วก็ไม่พบพิรุธ มีคนคิดกันว่าอาจจะเป็นไอ้คนร้ายที่ขึ้นบ้านแกแล้วไม่ได้อะไรไปโดนแกด่าท้าทายคงจะเจ็บใจเลยย้อนมาฆ่าเสียตาย แต่ก่อนแกจะพบจุดจบในคืนนั้น ตอนสายๆวันนั้นมีคนเห็นแกไปธนาคารมาตกกลางคืนก็โดนฆ่า บางทีคนร้ายอาจจะรู้แกว่าแกไปเบิกเงินมาก็เลยอาจจะได้เงินก้อนนั้นไปง่ายๆโดยไม่ต้องค้นหาให้ยุ่งยากเพราะว่ากระเป๋าเงินแกหายไปด้วยครับ นั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆเรื่องบาปเรื่องกรรมที่มาย้อนสนองตัวผู้ทำ อย่างชนิดที่เรียกว่าไม่ต้องรอถึงชาติหน้าเลยล่ะครับ นายสวัย คุยกับลุงคนหนึ่งอายุมากแล้วเจอกันที่งานศพญาติ เมื่อต้นปีนี้เอง เห็นลุงคนนี้ผอม ผิวคล้ำเหมือนกับคนป่วยเป็นโรคมะเร็ง คุยกันไม่กี่คำเขาก็บอกว่าเขาเป็นโรคร้ายนี่จริงๆเป็นมะเร็งตับ ก็เลยอยากจะรู้ว่าเขาทำบาปทำกรรมอะไรเอาไว้ ลุงเคยทำอะไรกับเต่าบ้างไหมครับ เคยเลี้ยงเต่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่เต่าของผมหรอกของลูกชายนะ ซื้อมาแล้วก็เอามาใส่อ่างปลาเอาไว้เต่าตัวเล็กๆไงล่ะ เลี้ยงมันไปอยู่ในอ่างก็กินอาหารกับปลา แต่มันก็ไม่ค่อยออกมาให้เห็นหรอกมันกลัวคนไม่มีใครทำอะไรมันแต่มันกลัว ลูกชายเลี้ยงมันแต่ไม่ค่อยได้เห็นมันมันหลบๆไปอยู่ข้างๆก้อนหินในน้ำ หลบๆซ่อนๆมันขี้กลัว ในนั้นเนี่ยมีสาหร่ายช่วยบังอำพรางมันก็เลยอยู่สงบสุข ตอนหลังเชื่อไหมลืมมันไปเลยว่ามันยังอยู่หรือว่าหายไปไหนแล้ว อ่างปลาก็ไม่ได้ถ่ายน้ำนานทีปีหนมีแต่เติมน้ำลงไปเติมลงไป ลืมบอกไปว่าเลี้ยงพวกปลาหางนกยูงอะนะ พอตอนหลังถ่ายน้ำอ้าวไหนละเต่าไม่อยู่แล้ว ก็แปลกใจกันว่ามันหายไปทางไหนหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่เลี้ยงจนลืมเลย บาปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเหมือนกับไม่ได้สนใจมันแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนี่ มันอยู่ในน้ำไม่ยอมให้เห็นนะมันก็ต้องอย่างนี้แหละ เอาแล้วอย่างอื่นล่ะลุงอย่างจิ้งจกอะไรพวกนี้ จิ้งจกนะมันอยู่ตามบ้านตามเรือน ไม่ว่าที่ไหนก็มีจิ้งจกเหมือนกับมันอยู่คู่กับคนนี่แหละคนอยู่ที่ไหนจิ้งจกก็อยู่ที่นั่น คอยส่งเสียงร้องโจกจกจกมันคอยร้องทักอยู่ ไม่ว่ากลางวันกลางคืนบางคนเนี่ยถือจิ้งจกทักไม่ยอมออกจากบ้านเลยนะไม่ก้าวขาออกไปเลยต้องรอให้เวลาผ่านพ้นไปก่อน แล้วถึงได้ออกไปคนถือเนี่ยมันก็ยุ่งยากหน่อยคนไม่ถือก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร นึกจะออกจากบ้านก็ออกไปเลยไม่ได้หลบหลีกพวกเสียงจุจุเหมือนกับพวกผู้ใหญ่คอยดุ ลูกหลานนะเสียงมันคล้ายๆอย่างนั้นแหละ ดุลูกดุหลานว่าอย่าออกไปนะระวังนะ อย่าไปเดี๋ยวคนจับตัวเดี๋ยวผีหลอกเอานะอะไรก็ไม่รู้นะเด็กๆก็เบื่อกันมากเลยไอ้เรื่องอย่างเงี้ย จิ้งจกนะมันอยู่ที่บ้านอยู่กับคนไม่ได้ตั้งใจ ก็ทำมันตายได้ประตูหน้าต่างเนี่ยปิดมันเข้าก็มักจะเห็นว่ามันโดนหนีบตายแห้งเป็นซากติดอยู่ตามซอกข้างๆวงกบหน้าต่างวงกบประตู เคยเห็นใช่ไหมล่ะ ไม่ว่าใครก็มีโอกาสฆ่าจิ้งจกได้ทั้งนั้นแหละ แต่ผมเนี่ยเคยยิงจิ้งจกด้วยยางนะหนังยางหนังติ๊ก เด็กๆไงเอาหนังยางยิงจิ้งจกเล่น ที่บ้านจิ้งจกเยอะมากนั่งกินข้าวมันก็มากันแล้ว มาเก็บข้าวสุกหกๆกินเลยล่ะบางทีนะลงไปอยู่ในหม้อข้าวที่ปิดฝาไม่สนิท นอกจากนั้นมันก็เข้าไปอยู่ในตู้กับข้าวถ้าเปิดตู้อ้าซ่าแล้วมัวไปทำอะไรอยู่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับมันเข้าไปอยู่ในนั้นแล้ว บางทีนะมันก็มารออยู่ข้างประตูตู้พอเปิดปั๊บนะมันผลุบเข้าไปปุ๊บเลย เข้าไปอยู่ในตู้มันก็ได้กินกับข้าวที่เอาไปเก็บไว้แล้วเราไม่รู้เราก็กินเดนของมัน กินกับจิ้งจกแย่จริงๆสกปรกไหมล่ะ บางทีมันก็ขี้เอาไว้ในถ้วยผัดผักด้วยนะแม่ลุงว่ามันแย่มาก จะห้ามไม่ให้โมโหมันก็ไม่ได้ เจอทีไรก็บู๊กับมันแหลกกันในตู้กับข้าวแหละ ลุงจัดการยกถ้วยกับข้าวออกมาให้ตู้ว่างมันจะได้ไม่มีที่หลบซ่อน จะได้มองเห็นตัวมันถนัดถนัดแล้วก็เอาไม้ไล่หวดมันทิ่มมันโดนเข้าก็มักจะทำให้หางขาดมั่ง หางที่ขาดมันดิ้นได้นะตัวมันเผ่นหนีไปแล้วออกจากตู้ แต่ว่ามันมักจะไม่ยอมออกจากตู้ง่ายๆหรอกมันดื้อน่าดูเลย บางตัวนะ ลุงตีซะตายคาตู้เลยช่วยไม่ได้นะก็มันอยากไม่หนีออกไปเองนี่ทำไงได้ แล้วบางทีหนีออกมาแล้วก็เข้าไปอีกอย่างนี้ก็มีด้วยนะ หลายตัวอยู่นะที่ลุงทำให้มันตาย เคยยิงมันร่วงลงมาจากหลังคายิงแม่นซะด้วย ร่วงลงมาก็ฟาดมันซ้ำซัดด้วยไม้อะไรชักดิ้นชักงอเขี่ยลงร่องไป ลงใต้ถุนให้มดกิน ยิงด้วยหนังยางนี่แหละไม่ได้นึกหรอกว่ามันบาปหรือไม่บาป ก็ยังเด็กๆอยู่จะไปคิดอะไรสนุกด้วยซ้ำตอนนั้น ประตูหน้าต่างหนีบมันนี่ก็ช่วงที่ผมอยู่กรุงเทพนะเช่าห้องเขาอยู่ ก่อนออกจากบ้านไปทำงานก็ต้องปิดประตูหน้าต่างทุกวัน เพราะว่ามันเป็นห้องเช่าที่หน้าต่างไม่มีเหล็กดัด ก็เลยต้องปิดหน้าต่างถ้าไม่ปิดก็ดันมุ้งลวดหรือว่า กรีดมุ้งลวดเข้าไปเอาของข้างในหมดกันพอดีนะ ไอ้ที่ว่านี่ไม่ใช่สัตว์นะแต่เป็นคนคนเลวๆนะพวกหัวขโมยนั่นแหละ มันจ้องหยิบฉวยของคนอื่นเขาเอาไปฟรีๆจิ้งจกตัวไหนซวยก็โดนหนีบแบนกว่าจะเห็นอีกทีก็แบนเป็นจิ้งจกทับเหมือนกล้วยทับไปแล้วอ่ะ บางทีเห็นเข้าก็นึกถึงปลาหมึกย่างที่เขาเอาเข้าเครื่องบดยืดรีดออกมายาวๆฉีกจิ้มน้ำจิ้มกินนะ ผมเคยได้ยินว่ามีคนกินจิ้งจกเป็นๆที่ดิ้นกระเดวกระเดวจับหางมัน แหงนหน้าอ้าปากหย่อนมันลงไปแล้วกลืนลงท้องไปเลย เขาว่ามันช่วยให้มีพลังเพศอย่างเสด็จสะเดาเข้าไส้ไม่รู้ว่าจริงหรือมันหลอกกันเล่นก็ไม่รู้ แล้วคางคกแล้วลุงอยู่บ้านนอกต้องเจอคางคกบ้างเนี่ยไม่เจอบ้างหรอกเจอทุกวันเลยแหละ มันออกหากินค่ำๆออกมาแล้วกระโดดกันไปกระโดดกันมา หาตัวแมลงใส่ปากใส่ท้องมันหิว ผมเนี่ยเหยียบมันบ่อยเตะมันบ่อยไม่ได้ตั้งใจเตะเราไม่อยากจะโดนตัวมันหรอกตัวมันตะปุ่มตะป่ำน่าเกลียดน่าขยะแขยง เขาว่ามันมีพิษด้วยแล้วอีกอย่างพวกผู้ใหญ่ก็มักบอกว่าระวังมันจะกัดเอา มันกัดได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าเด็กๆเนี่ยผู้ใหญ่ว่ายังไงก็กลัวเอาไว้ก่อนเพราะเราไม่แน่ใจไม่รู้ บางทีผมก็เอาไม้ตีมันซะบ้างไม่รู้เหมือนกันว่าไปตีมันทำไม มันคล้ายๆกับว่าตีเล่นๆงั้นแหละไม่มีสาเหตุโกรธแค้นอะไรกัน บางตัวก็ตายบางตัวก็แค่บาดเจ็บหนีไป จะเอาอะไรกับเด็กแล้วมันก็อย่างนี้แหละ ผมคงเป็นเด็กใจร้ายนะผมว่านะแต่ถ้าแม่ผมเห็นจะโดนเฆี่ยนนะถ้าทำอย่างนั้น มีอยู่วันหนึ่งผมขี่ควายไปเลี้ยงนอกทุ่งพวกเพื่อนๆก็เล่นสนุกกัน บังเอิญไปเจอคางคกตัวหนึ่งตัวเบ้อเร่อเลยมันใหญ่ยังไม่น่าเชื่อ มันคงจะอยู่นานเหมือนปู่ย่าตาทวดคางคกเลยล่ะ คราวซวยของมันเพื่อนคนหนึ่งจับได้หน้าตาเฉยไม่กลัวไม่เกลียดเลย เอามันไปโยนใส่ในกองขี้ควายเปียกๆเอาไม้ทิ่มกดให้มันจมลงไปในกองขี้สัตว์นั่นกดเอาไว้ตั้งนานมันดิ้นจนตาเหลือกปางตาย พอยกไม้มันก็เผ่นหนีออกมาได้ก็หัวเราะสนุกสนานกันใหญ่ อีกคนบอกเฮ้ยเอาอีกเอาอีกเฮ้ยเอาใหม่ที่สนุกดี ไอ้คนนั้นก็คึกใหญ่ที่ทำให้เพื่อนๆหัวเราะกันได้ เขาก็เอาไม้เขี่ยต้อนมันไปใส่กองขี้ควายอีกคางคกมันก็รู้นี่ว่าจะเจออะไรมันก็พยายามกระโดดหนี แต่หนีไม่พ้นไอ้หมอนั่นจัดการมันจนได้ จมลงไปอยู่ในกองขี้ควายใช้ปลายไม้กดตัวมันลงไปกดแช่นิ่งไว้มันก็ดิ้นจนกองขี้กระจาย หัวเราะกันกลิ้งเลยโอ้ยมันสนุกสนานอะไรขนาดนั้น คางคกมันดิ้นจนไม่ดิ้นแน่นิ่งไปหมดสนุก ไม่เอาไปกันเถอะ ชวนกันแต่ก็ยังหัวเราะกันอยู่แล้วก็ปล่อยทิ้งมันจมอยู่ในกองขี้ควายนะไปเล่นอย่างอื่นกันต่อ เพื่อนผมคนนี้ผอมกระรองหุ่นขี้ยานะฟันกร่อนมีดีไม่กี่ซี่ เขาสูบยาเส้นมาตั้งแต่เด็กๆโตขึ้นชีวิตก็ไม่ได้มีดีอะไรเลย ทำงานหนักแล้วก็มักจะโดนไล่ออกโชคเขาไม่ดีไปทำงานกับฟาร์มเลี้ยงไก่บ้าง ไปอยู่ฟาร์มเลี้ยงหมูบ้างบางทีก็ไปเลี้ยงวัวหรือไม่ก็ไปเป็นลูกจ้างเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเป็นลูกจ้างเขาตลอดไม่เคยมีอะไรเป็นของตัวเอง เชื่อไหมว่าตอนหลังไปทำงานอยู่กับพวกรถดูดซ่วมเถื่อนที่ตะลอนตะลอนไปตามหมู่บ้าน ส่งเสียงดูดซ่วมไหมครับสูดดูดซ่วมไหมครับ นะไปทำงานอย่างนั้น และที่น่าแปลกอีกอย่างผมเจอเขาตอนหลังๆนี่เนื้อตัวหน้าตาเขาเต็มไปด้วยเม็ดตุ่มอะไรไม่รู้เต็มไปหมดตะปุ่มตะปำน่าเกลียดมาก ผมถามเขาว่าคันไหมเขาบอกก็คันเหมือนกัน ก็ถามเขาว่าเป็นอะไรเขาก็บอกไม่รู้แม่ง ถามว่าไปหาหมอหรือยัง เขาก็บอกหมอแม่งไม่เห็นว่าอะไรนี่ ตอบแล้วเขาก็กาวแกรกแกรกที่หลังมือ มันจะเกี่ยวกับที่เขาเล่นพิเรนกับคางคกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วตุ๊กแกละลุงเนื้อตัวมันก็น่าขนลุกโอ้ยตุ๊กแกนี่ผมกลัวมันมาก มันร้องตับแก่ตับแก่เวลากลางคืนถ้ามันร้องนะ แม่ก็จะบอกว่านั่นตุ๊กแกมันร้องเรียกงูเขียวให้มากินตับของมันตับมันแก่แล้ว มันร้องบอกงูเขียวให้รู้ ผมก็แปลกใจมากที่แม่พูดอย่างนั้น บางทีก็ได้ยินคนข้างบ้านเขาพูดกันว่าเมื่อคืนตุ๊กแกร้องสงสัยฝนจะตก ก็เลยได้รู้อีกว่าตุ๊กแกมันหิวน้ำมันก็เลยร้องเรียกให้ฝนตกเสียทีมันอยากจะกินน้ำ ผมก็ยังเคยนึกเลยว่าเอ๊ะน้ำก็มีอยู่ในคลองทำไมมันไม่ไปกินน่ะ ได้ยินหลายหนว่าถ้าโดนตุ๊กแกเกาะคอแล้วมันจะไม่ยอมปล่อยตีนมันเหนียวแน่นมาก มีทางแก้โดยคนนั้นจะกินน้ำถึง7โอ่งกินเกลืออีก7ไห ถ้าทำอย่างนี้แล้วมันถึงจะยอมปล่อยโอ้ยเค็มตายเลยแล้วน้ำ7โอ่งเนี่ยท้องแตกตายอีกเหมือนกัน ผมยุ่งเกี่ยวกับตุ๊กแกโดยตรงอยู่ครั้งหนึ่งคือกลางคืนน่ะมันร้องน่ากลัว ทำให้ตกใจตื่นกลัวมันจะมาเกาะคอไม่อยากจะตายเพราะว่ากินน้ำกินเกลือมากขนาดนั้น เสียงมันร้องอยู่แถวแถวตู้เสื้อผ้าของพ่อละห่างจากที่ผมนอนไม่มากอะ ผวากลัวมันอยู่หลายคืน จนวันนั้นโรงเรียนปิดก็เลยหาตัวมัน ผมกลัวมันมากเลยแต่ก็เกลียดมันด้วยไม่อยากจะให้มันอยู่ในบ้าน พอดีเห็นมันแวบแวบโผล่มาเอาเจอแล้วในซอกข้างตู้เสื้อผ้า ก็รีบไปหาไม้มาได้ด้ามไม้กวาดดอกหญ้าเนี่ยเอาทิ่มเข้าไปทิ่มแล้วทิ่มอีกมันจนมุมอยู่ก้นซอกนั้นทิ่มเป็นสิบสิบที คงจะโดนตัวมันบ้างแหละทำไปด้วยความเกลียดความกลัวปนเปกัน ทำอยู่นานจนแน่ใจมันคงจะออกมาทำอะไรผมไม่ได้แล้วถึงได้เลิก ตกกลางคืนก็เงียบไม่มีเสียงทำให้ผวาอีกค่อยยังชั่วหน่อยนอนหลับสบาย ไม่อย่างนั้นนะคอยจะผวาตื่นเมื่อมันส่งเสียงร้อง แล้วลุงเชื่อไหมครับว่าเวรกรรมมีจริงมีจริงหรือไม่จริงผมไม่รู้หรอก แต่ก็อย่างที่เห็นนี่แหละผมเจ็บป่วยอยู่ตลอดเลยเดี๋ยวโรคนั้นเดี๋ยวโรคนี้ นี่มันเป็นร้อยๆโรคแล้วนะโรคนี้หายโรคโน้นมา ร่างกายผมไม่แข็งแรงเลยมันอ่อนแอ เมียเขาเรียกผมไอ้คนขี้โรค เห็นเนื้อตัวผมไหมเนี่ยเรียริ้วรอยแผลเป็นเต็มไปหมดขับมอเตอร์ไซค์คว่ำนี่บ่อยที่สุดขาหักก็2 หนนะทีแรกข้างซ้ายแล้วต่อมาข้างขวา แขนนี่ก็เหมือนกัน ข้างนี้ข้างขวานี่ก็เคยหักมาแล้ว หน้าตาผมเป็นลายพร้อยไปด้วยแผลเป็นเนี่ยเหมือนลายตุ๊กแกเลย ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวแล้วลูกๆโตมีผัวมีเมียกันไปแล้วส่วนเมียก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะไปกันคนละทาง ผมรักษาตัวอยู่คนเดียวหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยว ปีนี้อายุ61แล้วโรคมากมายรุงรังโอ้คงจะอยู่ได้อีกไม่นานละคุณ